จับคู่สีค่ะอ่ะ พูดด้วย
แดงสีฟ้า
อ่า สีฟ้า โอเค อันนี้อะไรคะ
นี่คือสีม่วง
ค่ะ นี่คือสีม่วง อ่า ใส่ค่ะ ถูกไหม อ่าวางสีอื่นค่ะ
ขาวบ่คือกัน
สีอะไรคะ
สีแดง
สีแดง นี่สีอะไรคะ
สีเหลือง
ค่ะ อ่ะค่ะ สีอะไรคะ บอกด้วยค่ะ
สีส้ม
ค่ะ สีอะไรคะอันนี้ สีอะไรคะ
ใช่
อ่ะสีอะไรคะ
สีเขียวอ่อน
อ๋อ สีเขียวอ่อน อ่า ใส่ค่ะ อ่า เหลือสีสุดท้ายแล้วค่ะ อยู่บนสุด สีอะไรคะ
สีเขียวแก่
สีเขียวแก้ว โอเค ถูกไหม จับถูกไหม ถูกค่ะ ถูกต้อง ถูกหมดทุกสีเลยค่ะ very good ตูดปอด